เคยสงสัยกันไหมทุกคนสี่ทหารที่อยู่เคียงข้างพระเจ้าตากคือใครกันบ้าง คลิปนี้มีเฉลย หลายคนคงจะเคยเห็นแบงค์20 บาทสมัยก่อน ที่ด้านหนึ่งจะเป็นรูปพระเจ้าตากสินมหาราช ทีนี้รอบๆพระองค์เนี่ยก็จะมีทหารอยู่เคียงข้างอีก4คน เอ๊ะ แล้วทหาร4คนนั้นน่ะมีใครบ้างนะ เรามาดูกันเลย คนแรกคนที่มือซ้ายถือดาบอยู่ในฝัก และมือขวาชี้ไปข้างหน้า คนนี้คือพระเชียงเงิน พระเชียงเงินเป็นบุตรของพระมหาธรรมราชาที่2โดยครองราชย์ต่อจากพระบิดาที่เมืองสุโขทัย หลังจากนั้นน่ะก็เข้ามาสวามิภักดิ์กับพระเจ้าตาก และร่วมรบตั้งแต่ครั้งตีฝ่าทัพพม่าออกมาจนถึงจันทบุรี พระเชียงเงินน่ะมีอายุมากกว่าพระเจ้าตาก2ปี เรื่องเพลงดาบนั้นไม่เป็นสองรองใครในกองทัพเลย เพราะท่านมีวิชาดาบของเชียงแสน แม้พระยาพิชัยเองก็ยังเป็นรองท่านเรื่องนี้ต่อมาคนที่2คนที่แบมือไม่ถือดาบ คนนี้คือพระยาพิชัยดาบหักนั่นเอง พระยาพิชัยดาบหักหรือหลวงพิชัยอาสา แต่เดิมชื่อว่าจ้อย เป็นคนที่ชอบชกมวยมาก ในขณะที่อยู่วงการมวยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นนายทองดีฟันขาว มีฝีมือในการชกที่ช่ำชอง และได้โชว์ฝีมือต่อหน้าพระเจ้าตากด้วย พระองค์เห็นความสามารถจึงชวนให้มาถวายตัวเป็นทหารเอก พระยาพิชัยดาบหักเนี่ยมีส่วนช่วยในการกอบกู้เอกราช โดยท่านน่ะถือดาบสองมือต่อสู้จนดาบหักไปข้างนึง อีกทั้งยังรักษาเมืองไว้ได้ด้วย หลังจากนั้นน่ะก็เลยได้รับสมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหักนั่นเอง คนที่3เป็นคนที่แบกปืนแอบอยู่ข้างม้าของพระเจ้าตาก คนนี้คือหลวงราชเสนา หรือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ เป็นพระอนุชาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากกอบกู้บ้านเมืองสำเร็จ และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถในขณะนั้น ทรงได้รับการสถาปนาบรรดาศักดิ์เป็นพระมหามนตรี เจ้าพระตำรวจในขวา คอยช่วยดูแลบ้านเมืองเคียงคู่กับพระเจ้าตาก และคนสุดท้าย คนนี้เป็นทหารชั้นประทวนมีชื่อว่าหลวงพรหมเสนา มียศเป็นจ่าเมือง รับใช้ใกล้ชิดพญาตากมาตั้งแต่ครั้งอยู่เมืองตาก เป็นคนที่ชอบด้านไสยศาสตร์เวทมนต์วิชาอาคม เก่งในเรื่องใช้ธนู และเป็นหมอสักยันต์ให้แก่เหล่าบรรดาทหาร ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากพระเจ้าตากมากเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของเหล่าทหารกล้าที่เคียงคู่พระเจ้าตากสินมหาราช แม้แบงค์20รูปแบบนี้จะเริ่มหายากมากขึ้น แต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้าง ใครที่มีไว้เนี่ยก็เก็บสะสมไว้นะ เผื่ออนาคตข้างหน้าจะกลายเป็นของหายากที่มีมูลค่าสูงขึ้นมาก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจกินไหนไปด้วย เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ